ฮัลโหล ไฮ กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฮนะครับผม ก็วันนี้ครับอยู่กับเกม Farming Simulator นะครับผม ก็นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ดูเงิน ห้าแสนนะครับ ก็วันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวก็ ไปรับชมในคลิปนะครับ ก็ก่อนจะดูคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กันด้วยนะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะ เพื่อมันไปเสียนาฬิกา อะไรวะเนี่ย ไปรับชมคลิปเลยครับ โอเค วันนี้เรามา อ่า ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันปลูก ก็สำหรับวันนี้ครับ ดูเงินดี ห้าแสนบาทนะครับ ผมว่าจะมาจัด เดี๋ยวจะให้ดู คือไร่เรามันกว้างใช่ไหมดู ตรงนู้น อันนี้เพิ่งเกี่ยวได้แค่นี้เอง ผมว่าจะจัดรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งคันเดียวมันก็น่าจะใช้พอแต่เราจะโอ้ยเชี่ย ขอโทษขอโทษ โทรศัพท์ตก เราจะเอา อ่า ซื้อรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับผม อ่า อยู่ไหนวะ เอาคันสีแดงเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคา อยู่ไหนก่อน อ่า ในรถเกี่ยว นี่ไง สองแสนบาทนะครับ อันนี้สี่แสน โอ้ยไม่ไหว ขอจัด ไปเลย นี่ แล้วก็ ตัวเกี่ยว เดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งถ้าตัวเกี่ยวเขาพูดเดี๋ยวเราไปลากเอานะครับ โอเค ต่อดิ แต่ทางไกลอยู่นะ ปัช สรุปได้ยัง ได้แล้วนะครับ ไป เอาได้ไหมเนี่ย คือ ผมยังใช้ไอ้ อุ้ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ คือผมยังใช้ไอ้นั่นไม่เป็นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถบรรทุก ที่จะเอารถขึ้นรถอ่ะ ผมยังใช้ไม่เป็น ก็ใช้งี้ไปก่อนนะครับ ไป เมื่อไรจะถึง เมื่อไรจะถึง โอเค เราตัดไปตอนที่ถึงกันเลยนะครับ แล้วดูทาง ไปกันวะเนี่ย เฮ้ยเสร็จละ ออกไม่ได้ ดูด้านขวาผม แล้วคือเราลง วัช แล้ว นี่ก็จะเอาไงวะเนี่ยแป๊บนึงครับ ขอ หาวิธีแก้ปัญหาแป๊บนะครับผม เฮ้ย วัช ไหลออกมาเองเหรอวะ โอเคมาละ ผมจะเอารถคันนี้ไปดันในตัวนั้นออกก่อนนะครับ ไปดัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เอาแล้วก็หนึ่ง อ่า อ่า ของเกี่ยวอ่ะ นั่นแหละ นะครับ พูดพี่จะด่ากันเด้อ มันก็คือของเกี่ยว เราจะดันด้านหัวนะครับผม วิธีการกู้ ปุ้ง แล้วเราก็จะเอามาต่อ ไม่ อ่า ได้แล้ว แล้วเราก็จะ กลับรถ ใช่ กลับรถ เลี้ยวรถนั่นแหละ เวท โอเค แต่ตอนนั้นในคันแดงพอเอามาไงวะ หรือผมลากมาอย่างงี้วะ ไม่รู้สินะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจอดไว้ถึงที่เลยนะครับ โอ้โห ตามธรรมเนียมมืดอีกแล้ว ไม่เป็นไรผมปรับแสงให้คนดูนะครับ ผมปรับแสงทุกคลิปแล้ว โอเค ถึงแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ จอดแล้วเราก็ไปเอามา โอเค แก้ปัญหา เงินเหลือสองแสนสามอะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อรถไถเพิ่มอีกนะครับ หนึ่งคัน เพราะว่า อยากซื้อ ใช่ อยากซื้อ อยากซื้อมากๆ อืม โอเค เช้าแล้ว อะไรวะนี่ เต็ม โอเค รถบรรทุกมา มา มาละ โอเค ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค จอดไว้รอๆนี่แหละ เพราะว่ายังเหลือไร่นี้อีก แล้วก็ไร่นู้นอีกนะครับ โอเค อย่างน้อยมันก็เช้าให้เราแหละ มาดูรถเราต่อ หมดไปครึ่งคลิปแล้วยังไม่ถึงเลย แต่ก็เกือบถึงแล้วสินะ เดี๋ยวก่อน โอเคใส่ทางนี้ อ่าฮะ เอา เอา อ๋อตัวนู้นตัวเกี่ยวข้าวโพด นึกว่าจะซื้อมาซ้ำเนาะ ใส่ โอเค มาละ มาละ ของใหม่ เจิมงานหน่อยครับ เจิมงานหน่อยครับ เจิมงาน เดี๋ยว เดี๋ยวคำก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเก็บไม่หมดนะครับ สำหรับบอท โอเค เริ่มทำงาน คันนี้เกือบเสร็จแล้ว ดูดิ อ่า อย่าอัดก้อนมา วัสวัส เดี๋ยวเรารอไอ้เจ้าตัวนี้เกี่ยวไล่นี้ แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะไปดูตรง นู่น อันนี้เกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะไปไล่ด้านหน้าเดี๋ยวจะรถ บรานทูสไปจอดไว้นะครับ โอเค ของทางไว้เนี่ย ส่วนว่าบอร์ดมันจะขับมาติด นะ ติดต้นไม้ เครื่องปลูกหรือเครื่องอะไรเนี่ย บอร์ดมันชอบขับมาติดต้นไม้ โอเค จอดไว้ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวไถ ไถต่อมาก่อน โอ้ ทำไมรถจอดกระจัดกระจายอะไรอย่างงี้ คันนี้ก็คนขาย เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน ตัวไถต่อ ตัวไถต่ออยู่ไหนวะ ตัวไถต่ออยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ นี่เครื่องโบก เอ่อ คันนี้เกี่ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอหาตัวไถต่อก่อน นู่นหรือเปล่าวะ ไม่ ไม่ โอเคอยู่ครับ คันนี้นะครับ มีตัวเดียวเหรอวะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรถนะครับ มันไม่แรง ถอด ถอด จอดไว้แถวนี้ เดี๋ยวคันนี้มาก่อน ทำไมมันวุ่นวายจังวะ ไอ้จุย เชียร์ก่อนแม่ง ชิดแม่ง โอ้ย อุ้ย ข้าวจะตาย ใจเย็น ยังไม่ให้ เอ้ย อะไรนะ ดอกไม้จะตาย โอเค เข้ามุมก่อน เข้ามุมก่อน บอส คือปัญหาต้องลากเข้ามุมเองนะครับ โอเค ไปดูไถต่อกันต่อ เอ่อ เอ่อ คันไหนวะ ไถต่อ นี่ เบาๆสวยละ โอ้ย นานๆเล่นทีก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยวรถแป๊บ หลังคาบังอีก อุ้ย มามา โอ้โห ชิตแมน ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเชี่ยนี้ มันต้องได้ โอ้ มันต้องได้ อืม ชนไป โอเค นี่แหละ ได้แน่ อ่าฮะ โอเค ทำงานกันต่อ ก็จะได้เนาะ เอาไล่นี้ก่อนเลย กดเลยละกัน ทำงาน กลางไปอีก อ่าฮะ ก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว หมดแล้วนะครับ ก็ สำหรับเกม Farming Simulator สิบ สิบอะไรวะ สิบหก สิบหกอะไรวะ พาร์ทที่สามสิบสี่ก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนะครับ ผม เบลอนิดหน่อยนะครับ อาจจะพูดอะไร แบบ ไม่รู้เรื่องหรือพูดไม่เพราะอะไรก็ขออภัยด้วยครับ คือวันนี้ ไม่ไหวครับ ตีสองจะตีสามแล้ว สมองเบลอมาเธอบอกว่าเลิกกันอะไรเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ครับได้มีประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับ ก็ติดตามต่อในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามใหม่และคนผู้ติดตามเก่าที่เข้ามารับชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายจ้า